ไม่ทำไม่ไม่รู้
ลองถามสิ
ถามดีๆเอารู้แล้วจะได้หายเร็ว
ไปมัดเขายังไง
ไม่ได้มาไม่ได้จับ
มันทำอะไร
แน่นจมูก
อ่ะอย่าไม่ยอม
แสบจมูก
ไม่ยอมบอกกะไม่ยอมรับกรรมนะ
ลองนึกลองนึกดีๆพุทโธพุทโธ
ปวดไหล่เจ็บเจ็บไหล่
ทำใคร
เจ็บไหล่เพราะอะไรลองนึกสิ
เจ็บจมูกหายใจไม่ออก
ทำอะไรไว้อะเอาทำอะไรไว้เอาบอกมาเร็ว
ไม่ออก
ค่อยๆนึก
เอานึกให้ออก
หายใจไม่ออกเจ็บ
ค่อยๆนึก
หายใจให้ออกเร็ว
จมูกไม่สบายไม่สบายไม่สบาย
ไม่สบาย
ไม่สบาย เอ้ยไม่สบายแล้วปวดหัวแล้ว
ค่อยๆนึก
โอ๊ยปวดหัวเหลือเกิน
เอาไปทำอะไรไว้อะทำอะไรไว้เร็ว
ทำอะไรกับเธอไว้เปล่า
นึกออกมาเร็วนึกออกมา
ไม่รู้จำไม่ได้ จะหายาให้กินไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ค่อยๆนึก ขอ
หายใจไม่ออก โอ๊ยหายใจไม่ออก
เอาแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรนี่เนี่ยไปทำอะไรใครไว้เนี่ยเอาเรารับบุญกุศลเร็ว เราจะทำบุญให้เร็วเอาอะไรบอกมา เร็วให้ระลึกได้เร็ว เร็ว แผ่เมตตาให้เขา เร็วบุญกุศลอันใดที่ข้าพเจ้าได้สร้างทำมา ได้เพราะตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินี้ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรที่มาปรากฏกายต่อหน้าข้าพเจ้า จงมาอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าด้วยเถิดหนูอยู่นั่งบนหัวแม่ลูกไม่ยืนนะ เนี่ยนั่งบนหัว อ่ะอ่ะจะทำจะเอาบุญอะไรจะทำให้แล้วอ่ะบอกมาเร็ว เร็ว จะบุญอะไรจ้าเร็วจะบอกให้เร็ว เร็วอันนี้เข้าอันนี้นึกเข้าทำอะไรมาเร็วนึกเข้า
เอาอะไรไหม
จะได้หายสักทีอ่ะ
ปวดไหล่ ปวดไหล่
เออทำอะไรมาจ้า
ปวดไหล่ หายใจไม่ออกอยากหายใจ อยากหายใจ
อุทิศบุญกุศลดิ
ก็หายใจอยู่นั่นน่ะ
อยากหายใจ
อยากหายใจอยู่
แสบจมูกไม่สบาย
ดูดิว่าไปทำใครไม่สบายหรือ